ทีนี้เราจะได้ทำความสงบนะ วันนี้ก็เพิ่งมีอาม่าแดง ดีมานะ เป็นกัลยาณมิตรของเรา อาเฮียตือกับอาซอนิพาก็มาสวดมนต์ ถ้าเรามาประจำจะเห็นอยู่ประจำนะ เมื่อเช้าก็ยังเห็นหน้าอาม่านะอาม่าเพิ่งใส่บาตร วันนี้เพิ่งไปทำบุญที่ร้านที่พระราม 3นะ วันก่อนหลายๆวันที่ผ่านมาที่ไปทำบุญที่หลวงพี่ไป วันนี้ก็เป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามนะ ที่จิมมี่เคยไปบวช แล้วก็ได้ไปทำบุญอีกครั้งหนึ่ง อาม่าก็ถือว่าบุญดีนะ ลูกหลายๆคนก็ อาเฮียตือ อาเฮียมอนะ แล้วก็มีคนที่หลวงพี่ไม่รู้จักนะก็เป็น เอาการเอางานนะสังเกตดูพี่จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเห็นอาเฮียสองอาเฮียก็เอาการเอางานดีมาก แล้ว เราก็รักคุณแม่มาก นั่นก็ใส่บาตรทุกวันนะเห็นอาม่ามาตั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่นะแต่ก่อนอาม่าชอบไปเที่ยว ถ้าหายไปหลายๆวันคือไปเที่ยว พักหลังมาก็ อะไร ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ต้องอยู่กับบ้านนะอยู่กับช่องไปไหนไม่ค่อยได้ แต่อาม่าก็ ยังทำบุญ ยังมีโอกาสก็ไปพระราม 3ไปตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะเพิ่นอยู่เฉยๆไม่เป็นนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะเป็นบทเรียนก็คืออาม่าเป็นคนอาม่าแดงดีมา ของอาเฮียตือเป็นคนทำบุญ อยู่ประจำนะมาใส่บาตรทุกวันนะ เห็นหน้าพระก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เวลาลูกไปวัดก็สาธุกับลูกกับอาเฮียตือ ถือว่า เป็นตัวอย่างที่ดีนะของมนุษย์นะหรือของคนที่เกิดมาในโลกใบนี้นะ ถ้าเรายังไม่ทำใจก็เหมือนมันรวดเร็วมากนะ แต่ถ้าเราทำใจอยู่ประจำอันนั้นเขานะต่อไปก็คงเป็นเรานะ เคยไปงานวันที่24 ตุลา 2563ไปกับแม่นวลไปกับ ป้าสุดสายใจ ไปกับโยมพ่อโยมแม่ หลายๆคนนะได้ไปที่วัด โพสีสมสะอาดจังหวัดหนองบัวลำพูนะ วันนั้นยังไม่ถึงบ้านเลยนะ มีคนส่งข่าวมาบอกทางไลน์ หรือโทรศัพท์มาบอกว่า พระอาจารย์แดง ละสังขารแล้วว่างั้นนี่ยังไม่ถึงบ้านนะ วันนั้นหลวงพี่จะไปฉลองเปรียญธรรม9ประโยคนะ ไปทำบุญว่างั้นชาวบ้านเขาจะได้เห็น เพราะว่าบ้านหลวงพี่ตั้งแต่ตั้งบ้านมานะบ้านหนองบัวโสม แล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย ยังไม่เคยมีเปรียญธรรม9ประโยคที่เป็นธรรมยุทธ์นะ จังหวัดหนองบัวลำพูนะหลวงพี่เป็นรูปแรกนะที่เป็นเปรียญธรรม9ประโยค ก็เลยจะไปทำบุญให้ชาวบ้านเขาได้ ดีอกดีใจได้บุญด้วยแล้วก็ได้เป็นตัวอย่างให้กับลูกๆหลานๆจะได้ มีวิริยะอุตสาหะได้เรียนพระบาลีจนจบเปรียญธรรม9ประโยค แต่ยังไม่ถึงบ้านทั้งหลาย พระอาจารย์แดงที่จะนิมนต์ไปงานละสังขารไปที่เรียบร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ14 ตุลาคมเนาะ2563ถ้าหลวงพี่จำไม่ผิดนะหลวงพี่อยู่กับพระอาจารย์แดงมาเป็นระยะเวลา10 ปีนะประมาณนั้น ท่านก็เป็นคนคอย อบรมสั่งสอน เรื่องกรรมฐานเรื่องข้อวัดปฏิบัติ เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องหลากหลายเรื่องนะเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่หลวงพี่นะศรัทธาท่านมาก ก่อนที่จะไปหาหลวงปู่ก้านจิตตธรรมโมวัดถ้ำเป็ดสกลนคร หลวงพี่ก็อยู่กับพระอาจารย์แดงท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขานวัดป่าบ้านเหล่าจังหวัดเชียงราย เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทูลขิปะปัญโยวัดป่าบ้านขอจังหวัดอุดรธานีที่มีรูปเหมือนอยู่ที่ห้องฉันข้าวหลวงพี่ไพรัต นั่นแหละ ท่านก็เป็นพระอาจารย์หลวงพี่ หลายคนได้ยินว่าพระอาจารย์แดงเสียนะก็น้ำตาไหลนะ หลวงพี่ก็กำลังจะน้ำตาไหลทั้งหลายนะแต่ว่า พอเรารู้เท่าทันว่าเรากำลังจะร้องไห้เสียใจแล้ว พอเรารู้เท่าทันเราก็เลย เขาเรียกว่าอะไรไม่ใส่ใจอารมณ์นั้นไม่เติมเขาเรียก ไม่เติมไฟเข้าไปนะ ไฟมันกำลังจะลุกไหม้อยู่แล้ว เราก็ไม่เติมเข้าไปไม่งั้นมันจะไหม้มากกว่าเดิมนะ เพราะว่าลองคิดดูว่าถ้าทุกคนในรถร้องไห้ทุกคนนะ แล้วใครจะเป็นผู้ปลอบใจท่านทั้งหลายลองคิดดูนะ ถ้าเราไม่เข้มแข็ง ก็ไม่มีใครที่จะปลอบใจไม่มีใครที่จะพูดธรรมะสังเวชให้ฟังหมายถึงว่า เป็นตัวอย่าง ว่าชีวิตเกิดมาต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เหมือนที่ท่านบอกไว้ว่า จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกจะย้ายโยกหลบหลีหนีภัยได้จะหนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเอ่ย หลวงพี่ก็เลยพอเรารู้ตัวว่าเรากำลังจะร้องไห้จะเสียใจเสียใจอยู่แต่ว่ากำลังจะร้องไห้ พอรู้เสร็จก็ตัดใจทันทีทั้งหลาย แต่มันต้องฝึกมาทั้งหลายนะไม่ได้ทำไม่ง่ายนะ หรือว่าจะง่ายอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หลวงพี่ก็เลยไม่ร้องไห้ ทั้งที่หลวงพี่อยู่กับอาจารย์แดงมา10 ปีน่าจะร้องไห้นะ ญาติโยมหลายๆคนเจออาจารย์แดงไม่กี่ครั้งนะแต่ก็ร้องไห้ แต่หลวงพี่ไพรัชอยู่กับพระอาจารย์แดงมา10 ปีแล้วไม่ร้องไห้ มันไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ถ้าใครคนหนึ่งเป็นญาติเป็นพี่น้องจากไปเราก็ต้องร้องไห้ใครไม่ร้องไห้แสดงว่าไม่รักมันไม่วัดกันแค่นั้นนะครับ มันไม่ใช่วัดที่น้ำตานะมันวัดที่ว่า เราประพฤติปฏิบัติตามพระอาจารย์ไหมทำได้ขนาดไหน คำสอนที่พระอาจารย์เคยพร่ำสอนอบรมสั่งสอนเราเราทำได้ขนาดไหนมากน้อยขนาดไหน อันนั้นมากกว่าท่านทั้งหลาย แล้วเราเองก็คิดการไกลอีกว่าถ้าเราร้องไห้เสียใจนะเราก็จะปลอบโยนปลอบ หรือว่าให้กำลังใจหมู่คณะไม่ได้ เป็นตัวอย่างให้หมู่คณะไม่ได้ที่ไปด้วยกัน ก็เลยได้เห็นอานิสงส์ว่าโอ้การที่เราได้ฝึกหัดอยู่ประจำว่าชีวิตเราต้องตาย เพราะว่าพระอาจารย์แดงท่านสอนอยู่ตลอดว่า เวลาที่เราออกจากบ้านออกจากกุฏิกุฏาง ให้ท่านมหา ให้คิดว่าถ้าเราไม่กลับมาอีก ฉะนั้นเราต้องทำกุฏิให้มันสะอาดสะอ้านพับผ้าพับผ่อนถูห้องเก็บให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่ว่าถ้าเราไม่กลับมาอีกนะเราจะไม่มีอะไรค้างคาใจ เพราะว่าชีวิตมันไม่แน่นอนนะ เห็นอาม่าตอนเช้า ก็เลยทำให้ พอตอนนี้อาม่าไม่อยู่เลยนึกถึงที่ท่านบอกไว้ว่าเช้ายังแลเห็นหน้าสายตายนะ สายยังอยู่สบายบ่ายมวย บ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพแหก เย็นยังหยอกลูกด้วยค่ำมวยอาสัน โอ้เป็นจริงเหมือนที่ท่านว่าจริง นี่แหละพอเราได้ยินได้ฟังบ่อยๆเข้าแล้วนะ วิธีการที่ทำให้เราตัดใจได้เร็วทำให้หลวงพี่ไพรัชตัดใจได้เร็วเช่นนี้นะก็เพราะว่า เวลาที่เรารู้ว่าคนนั้นจะตายคนนี้ตายญาติของเราตาย ให้เรานึกในใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นรายต่อไป ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว เหมือนหลวงพี่อยู่กุฏิหลังนี้นะ2547มาอยู่วัดสัมพันธวงศ์ แต่ก่อนมีหลวงพ่อนาคหลวงพ่อแถมหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเล็ก หลวงพี่เป็นสามเณรรูปเดียวแล้วท่านแล้วก็หลวงพี่อัด แล้วก็มาสามเณรอีกรูปหนึ่งแต่เณรไปก่อนมาไม่ทัน หลวงพี่ก็อยู่ตั้งแต่ปี2547อยู่ไปอยู่ไปเป็นพระ เป็นสามเณรอยู่2 ปีที่สัมพันธวงศ์นะ แล้วก็มาเป็นพระบวช14 มิถุนายน 2548อยู่ไปอยู่ไปอ้าวหลวงพ่อแถมตายมรณภาพ อยู่ไปอยู่ไปหลวงพ่อเพชรมรณภาพ อยู่ไปอยู่ไปหลวงพ่อเล็กมรณภาพอยู่ไปอยู่ไปหลวงพ่อนาคเป็นพระอาจารย์ลูกศิษย์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะพระอาจารย์หลวงพี่ก็มรณภาพ อยู่ไปอยู่ไปท่านอัดพระไอสวรรค์นะมรณภาพ สามเณรก็ลาสึกเหลือหลวงพี่รูปเดียวทั้งหลาย เหลือพระมหาไพรัชรูปเดียวที่ยังไม่มรณภาพเลยคนอื่นเขามรณภาพไปหมดแล้วนะ คนอื่นเขาก็ไปหมดแล้วตายตายไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่หลวงพี่ไพรัชยังไม่มรณภาพนะแต่ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นทั้งหลาย มันก็เลยทำให้เราได้สลดใจขึ้นมาโอ้ชีวิตเนาะ มันบางเบายิ่งกว่าแก้ว บอบบางยิ่งกว่าแก้วนะบางเบายิ่งกว่าขนนกพร้อมจะปลิวพร้อมจะขาดพร้อมจะพังตลอดเวลา เราจะประมาทชีวิตไม่ได้นะทั้งหลาย ถ้าเราตอนก่อนที่เราตายนะ สมมตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะ สมมติโยมไม่นวลมาที่วัดนี้ กำลังโกรธโมโหใครสักคนหนึ่งเขามานินทาเรามาว่าเรานะ ถ้าตอนนั้นเราเกิดเป็นอะไรมาเนี่ยยุ่งกันทั้งหลายนะ ถ้าตายด้วยความโกรธไปตกนรกกันทั้งหลายนะ ฉะนั้นถ้าเราโกรธโมโหใครสักคนอยู่เราต้องรีบให้อภัยเอาไว้ เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราไม่ให้อภัยเอาไว้นะไปทำเป็นหูเป็นนาเอาตาไปไล่ไว้ไม่งั้นนี่นะความโกรธมันจะเกาะกินจิตใจเราทั้งหลาย มันจะนึกแล้วมันเจ็บอกเจ็บใจถ้าเราตายตอนนั้นทั้งหลาย ลงนรกทันทีทั้งหลาย เหมือนที่ท่านบอกไว้ว่าตายด้วยความโลภไปเป็นเปรตทั้งหลาย ความโลภอยากได้อันนั้นได้อันนี้นะเวลาใครไปหาหลวงปู่ก้าน ถ้าใครอยากจะได้ ตะกรุดหรือล็อกเก็ตหรือว่า เหรียญหลวงปู่ก้านหลวงปู่ก้านไม่ให้ เพราะว่าโลภท่านก็เลยไม่ให้ ท่านช่วยโยมมาทั้งหลาย เราอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะช่วยยังไงวะขอแล้วไม่ให้ หมายถึงว่าท่านช่วยไม่ให้เราเป็นเปรตเพราะเราโลภเพราะเราอยากได้มากๆท่านก็เลยไม่ให้ไง ท่านจะให้ตอนไหนตอนที่หายโลภเลย อย่างพระบางรูปไปขอท่านนั้นก็ไม่ให้ไง บางรูปนอนไม่หลับฝากยายแม่ขอก็มีฝากคนนั้นคนนี้ขอก็มีนอนไม่หลับก็มี อยากได้ตะกรุดอยากได้เหรียญหลวงปู่ก้าน ท่านก็ไม่ให้นะเพราะว่ากลัวเป็นเปรตเพราะมันโลภมากท่านเลยให้ตอนไหนตอนที่หายอยากแล้วให้ตอนอยากไม่ให้ตอนหายอยากกลับให้นั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าตายด้วยความโลภไปเป็นเปรตนะ ตายด้วยความหลงนะ เหมือนกับที่หลวงพี่ไปเมื่อเช้าเล่านิทานให้ฟัง ที่ภิกษุรูปหนึ่งบวชในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะนะ พี่สาวมาถวายจีวรนะท่านรักษาศีลอย่างดีนะทั้งหลาย แต่พี่สาวมาถวายจีวรลืมพิจารณาปฏิสังขาโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ เนวะดวายะนัมมันดายะนัมมันดานายะนวิภูสนายะ ยาวะเดวะอิมัสสะกายสะทวิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะเป็นต้น ท่านลืมพิจารณา ด่วนตายกับทันหันนะเหมือนที่อาม่าที่เป็นตัวอย่างให้เราอาม่าแดงดีมา เมื่อเช้ายังเห็นหน้าวันนี้ตายซะแล้ว ก็เหมือนพระรูปนี้ก็เหมือนกันเพิ่งได้จีวรหยกๆตายซะแล้วไม่ตั้งตัวนั่นแหละ ตอนนั้นกำลังเห่อกับจีวรใหม่นะ จีวรป่านสวิตป่านอินเดียบ้างนะ ตายทันทีนะพอตายปุ๊บนะ มันไม่ตั้งตัวทั้งหลายสำคัญมากๆนะทั้งหลายนะ ถ้าเราไม่ตั้งตัวตั้งใจเอาไว้นะ เราด่วนจากไปนะ บุญที่ท่านก็รักษาศีลมาอย่างดี ทำบุญทำทานมาอย่างดีแต่ลืมพิจารณาทั้งหลาย กลายเป็นมะเร็งนะเป็นแมลงจับที่จีวร ภิกษุหลายรูปไปใช้ก็กัดมือพระกัดมือภิกษุนะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกนั่นนี่แหละเจ้าของตัวจริงนะ นี่แหละเวลาที่ กินข้าวฉันข้าวของพระฉันโยมกินนะ เวลาที่เรามีของใช้ไม้สอยอาหารการกิน ถ้าเรารู้ว่าโอ้อันนี้อร่อยมากเลยนะ เราก็อาจจะไปถามมันอยู่ร้านไหนร้านไหน แต่ลึกๆในใจถ้าเราสอนตัวเองมันก็แค่อร่อยแหละ กินผ่านปากเข้าไปก็หมดความหมายแล้ว ไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวหาแสวงหามันต้องร้านนั่นต้องร้านนี้นะ ถ้าอร่อยมันคาในใจทั้งหลายนะ ตอนนั้นถ้าความอร่อยความแซ่บมันคาในใจนะเราไม่ได้ออกนะทั้งหลายนะ เราจะเหมือนภิกษุรูปนี้ทันทีนะเดี๋ยวก็กลายเป็นเลนเป็นแมลงสักอย่างนะเพราะมันหลงกันทั้งหลาย หลงฉะนั้นเราหรืออยู่ที่บ้านหลงบ้านก็ดีไปไหนไม่ได้นะต้องอยู่ที่บ้านต้องนอนที่บ้าน ถ้าเกิดตายขึ้นมาคงจะเป็นอะไรสักอย่างเฝ้าที่บ้านนะงานเข้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็เลยให้พระเนี่ยไปธุดงค์บ้างไปอยู่ในป่าในเขาบ้างเปลี่ยนที่อยู่ที่นอนที่หลับที่กินบ้าง เพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่ติดที่ทั้งหลาย ติดที่นี่สำคัญนะทั้งหลาย สำคัญนะมันทำให้เราไปไหนไม่ได้มันติด อย่างเรามีชีวิตอยู่เราไปไหนก็นึกถึงแต่บ้านเรานึกถึงหมอนถึงเสื่อถึงสาดถึงห้องถึงแอร์เย็นเซ็ตทั้งหลายเลย เราต้องฝึกไว้ตั้งแต่บัดนี้ทั้งหลายเพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะไปตอนไหนทั้งหลาย แต่ก่อนหลวงพี่ก็ติดกุฏิเหมือนกัน พอเราเข้าใจพิจารณาเข้าใจว่า โอ้มีแต่เราติดกุฏิแต่กุฏิไม่เคยติดเรานะมีแต่ภาระเห็นตามความเป็นจริง พอสมควรนะ เวลาไปไหนมาไหนก็ไม่นึกถึงกุฏินะไปแล้วก็ทิ้งเลยพูดง่ายๆไม่ได้อะไรอาวรณ์เลยนะแต่กว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต้องพิจารณาพอสมควรนะ พิจารณาแล้วพิจารณาอีกกว่าจะมันเข้าใจกว่ามันจะเข้าใจนี่สอนใครก็ไม่ยากเหมือนสอนตนทั้งหลายสอนตนนี่ยากเหลือหลายยากจริงๆคือสอนตนนี่แหละ แต่ถ้าเราสอนแล้วเข้าใจแล้วนะมันก็เข้าใจแล้วคือเข้าใจเลยรักแล้วคือรักเลยนะไม่ต้องมาสอนซ้ำนะทั้งหลาย เข้าใจแล้วคือเข้าใจเลย ตั้งแต่ปี63หลวงพี่ก็เข้าใจ ตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้หลวงพี่ก็ไปในสบาย ไปแล้วคือไปนะ ไม่ได้ห่วงกุฏิไม่นึกถึงกุฏิไม่ได้อะไรอาวรณ์พูดง่ายๆเพราะเราเตรียมใจไว้แล้ว เตรียมตัวไว้แล้ว งั้นเราท่านทั้งหลายโกรธใครก็ดี ห่วงใครก็ดีติดอร่อยก็ดีติดบ้านก็ดี เสื้อผ้าสลิมพาหอนก็ดีติดเพื่อนก็ดี ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เอาไปไม่ได้ เอาไปไม่ได้ไม่พอทั้งหลายมันยังดึงลงที่ต่ำทั้งหลายนะ ดึงเราเนี่ยลงที่ต่ำตกต่ำพูดง่ายๆซะ เราจะขึ้นสูงอยู่แล้วมันก็ดึงเรามานะเหมือนภิกษุบวชในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามพระกัสสปะรักษาศีลมาหลายพันปีเพราะตอนนั้นคนอายุยืน 40,000 ปีถ้าจำไม่ผิด แต่พลาดท่าไอ้ตรงได้ของใหม่ๆคือของใหม่พูดได้ไงเห่อหลานบ้าง ถ้าเห่อหลานเนี่ยเกิดเป็นลูกของลูกหลานนะ เห่อผ้าผ่อนสนิมพาผ่อนงามๆบ้านงามๆเกิดเป็นแมลงนั้นทั้งหลายเข้าตามบ้านทั้งหลาย ห่วงลูกห่วงหลานอาจจะเป็นลูกของลูกเขาอีกต่างหากทั้งหลาย โอ้อันตรายเด้อทั้งหลายเลย นั้นเราต้องพิจารณาให้ดีนะ เราเมื่อเรามาพฤติปฏิบัติได้ยินได้ฟังแล้วก็สอนตัวเองบ่อยๆหาอุบายที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หาอุบายเพื่อจะได้มาไม่ใช่นะ หาอุบายเพื่อจะออกจากลูกจากหลานจากบ้านจากช่องจากเสื้อผ้าสนิมพาพร ที่เราชอบที่เรามักที่เรารัก ที่เราหลงนี่นะหรือว่าอาหารการกินที่เราชอบติดแงกนี่นะเราต้องหาอุบายที่จะออกจากมัน ให้มันสักแต่ว่านั่นแหละ ถ้ามันสักแต่ว่าเราจึงปลอดภัยนั่นแหละ ปลอดภัยนะ พร้อมตายพูดง่ายๆซะ เวลาที่เราไม่อยู่โลกนี้แล้วก็สบายเพราะเราพร้อมตายแล้ว ไม่ห่วงแล้วทั้งหลายแต่ถ้าเรายังติดนั่นติดนี่ติดแม่ติดลูกเอางานเข้าทั้งหลายมันต้องมีอะไรสักอย่างนะ มันสะกิดใจเราเนี่ยมันยังไม่มั่นใจนะทั้งหลาย เหมือนคนเดินทางไม่มีตังก็ไม่มั่นใจนะทั้งหลาย แต่ถ้าคนเดินทางไปโลกอื่นไม่มีบุญในใจนะ หรืออาจจะมีบุญในใจแต่มีอะไรติด มีอะไรที่ยึดมั่นมีอะไรที่ผูกพันมีอะไรที่รัก มันเกาะไปหมดทั้งหลายมีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอทรัพย์ผูกปาทาคอคล่องไว ภรรยาเยี่ยงบ่วงปอรัดลึงมือนาสามสิ่งนี้เว้นไว้ แต่ผู้พ้นสงสาร ฉะนั้น เรื่องติดเรื่องขัดเรื่องผูกพันนี่สำคัญนะทั้งหลายไม่ใช่ธรรมดา ตอนนี้เรามีชีวิตอยู่เรามีโอกาสได้สอนตัวเองได้ สอนบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆเข้ามันจะเข้าใจเอง มันจะสักแต่ว่าทั้งหลาย แต่กว่าจะสักแต่ว่าก็ไม่ใช่ของง่ายๆทั้งหลาย ต้องค่อยๆทำไปเหมือนที่เรามาวัดมาฟังที่อย่างนี้ถูกต้องนะมาสวดมนต์ได้ออกจากบ้านบ้างนะได้ออกจากหมอนนุ่มๆที่นอนดีๆผ้าห่มอุ่นๆบ้างนะ ไม่งั้นมันห่วงนะทั้งหลายเป็นห่วงมากเลยนะ เวลาไปนี่ไปไหนก็นึกถึงแต่ว่าห่มอุ่นอยู่ที่กุฏิ หลวงพี่สังเกตตัวเองช่วงนี้มันหนาวเย็นเนาะ หลวงพี่ก็ไม่นึกถึงว่าห่มอุ่นๆนะพี่นะพอทนได้ก็ทนไปนะ พอทนหนาวได้ก็ทนไป ถ้าไม่หนาวมากก็พอทนได้เพราะมันก็หนาวอยู่แต่ไม่พูดเฉยๆเลย อดเอาทนเอาทั้งหลาย เหมือนไปอยู่ในป่าบางครั้งก็กลัวไม่ผีไม่โอ้กลัวทำไมจะไม่กลัวนะแต่ก็อดทนเอา พออยู่ได้ก็อยู่ไปพอนอนไหนก็นอนไปนะ ลำบากบ้างทุกข์บ้างก็ไม่เป็นไร นี่แหละฉะนั้นที่เล่าให้ฟังมาทั้งหมดทั้งปวงนะ มีคนคนหนึ่งตายมีคนคนหนึ่งไม่อยู่เพื่อนเราก็ดีพ่อแม่ก็ดี เราจะได้ สอนตัวเองว่าวันหนึ่งนะเราจะไป อาจจะไปแบบไหนเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงแต่ปัญหามัน ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวไว้ ถ้าเราเตรียมตัวไว้มันจะอุ่นใจทั้งหลาย ครูบาอาจารย์หลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่นแต่ก่อนท่านก็เตรียมตัวท่านก็เลยมั่นใจ เมื่อครูบาอาจารย์เราทุกวันหลวงปู่ก้านท่านก็มั่นใจท่านก็ไม่กังวลนะทั้งหลายเพราะท่านเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว หลวงปู่ก้านท่านบอกพี่ ท่านมหา เงินเรามีเท่านี้นะถ้าเราตายไปแล้วเอาเงินพวกนี้มาทำบุญ กระดูกเราก็เอาไปใส่ไว้ใต้พระหลวงปู่ว่าอย่างนั้นนะ หลวงพี่ก็คิดในใจโอ้ระดับหลวงปู่ก้าน จะเอากระดูกไว้ใต้รูปเหมือนกระไรอยู่หลวงพี่เลยสร้างเจดีย์เล็กๆถวายหลวงปู่ไว้ มีหลวงปู่กับหลวงพี่รู้สองคน คนหนึ่งก็ถามเอ๊ะถวายเจดีย์ทำไมเนาะ เอาก็เตรียมของไว้ เผื่อครูบาอาจารย์ไม่อยู่เป็นไรไปมันจะได้หาทันท่วงทีนั่นแหละเตรียมเอาไว้การที่เราเตรียมตัวไว้การที่เราพูดถึงความตายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่เป็นมงคลมันเป็นมงคลชีวิตทั้งหลาย เป็นมงคลชีวิตเราจะได้ไม่ประมาททั้งหลาย ถ้าเราไม่พูดถึงความตายเลยมันจะประมาทในชีวิตทั้งหลาย ฉะนั้นเมื่อเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็จะได้ไม่ได้ประมาทในชีวิตเราจะรู้ว่าชีวิตมันสั้น มันบอบบางยิ่งกว่าแก้วบางเบายิ่งกว่าขนนกพร้อมจะแตกพร้อมจะปลิวอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเวลาที่เรา ไปข้างหน้าไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเชียงใหม่นครพนม เราก็อุ่นใจเพราะเรา ในตัวเราในกระเป๋าเรามีสตางค์เราก็รู้สึกอุ่นใจ นั่งเครื่องบินก็มีตั๋วเครื่องบิน ไปต่างประเทศญี่ปุ่นก็มีวีซ่าเราก็อุ่นใจมีตังค์นี่แหละสำคัญที่สุดมันทำให้อุ่นใจคือมีกระตังมีทรัพย์ เขาเรียกทรัพย์ภายนอก แต่ถ้าเราจะตายจากโลกนี้ไปแล้วท่านทั้งหลาย คนส่วนมาก ใกล้จะตายใกล้สิ้นชีวิตนะ ถ้าตัดความห่วงอะไรอาวรณ์ไม่ได้นึกถึงลูกถึงหลานนั่นแหละที่เกิดนึกถึงบ้านถึงช่องนั่นแหละที่เกิด นึกถึงอะไรเกาะแขนเกาะขานั่นคือที่เกิดทั้งหลายนั่นคือน่าห่วงนะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเพราะเราไม่น่าห่วง เราก็สอนตัวเองได้อยู่แล้ว ถ้าเราจะไปตอนไหนก็สบายคราวนี้เพราะเราฝึกเราหัดเอาไว้แล้วแต่เราก็ต้องฝึกให้มันมากๆกว่านี้หน่อย มันจะได้ไม่ห่วง พอเราไม่มีอะไรห่วงก็สบายเหมือนเรานอนกลางคืนนะ สังเกตคนเวลานอนนะถ้าเรานอนกลางคืนวันไหนแล้วเราไม่ห่วงแสดงว่าเราเริ่มชักดีนะแต่ถ้าเรานอนกลางคืนก็มือไก่หน้าผากเอ๊ะหนี้สินยังไงเนาะ พ่อแม่อยู่ยังไงเนาะลูกหลานเป็นยังไงทรัพย์สมบัติเป็นยังไงเสื้อผ้าตากหรือยังคิดสารพัดคิดเขาก็เลยให้สวดมนต์ไหว้พระ ไม่ให้คิดเรื่องอื่นให้ทำจิตให้เป็นหนึ่งอยู่ในอารมณ์เดียวคือสวดมนต์ไหว้พระ มันจะได้นอนหลับ นอนหลับเวลานอนก็ไม่ต้องตั้งใจว่าจะให้หลับก็หลับธรรมดาแล้วนี่แหละ แม้ก็อาจจะเปิดฟังธรรมะก็ได้ ฝึกอยู่ตลอดเวลาฝึกให้เรา เขาเรียกว่า ตายก่อนตายจริงๆนะตายเล่นๆก่อนนะ ฝึกตายเล่นๆก่อนค่อยตายจริงๆนะทั้งหลายมันจะได้ชินเอาไว้ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะได้เป็นผู้ไม่ประมาท แล้วทีนี้เวลาที่เรานึกถึงโมโหใครไม่ชอบใคร เราก็จะได้รู้ว่าอายุมันสั้นจะโกรธไปทำไมเนาะ เราจะได้พอให้อภัยได้บ้าง การที่เราให้อภัยผู้อื่น ก็เหมือนการให้อภัยตัวเอง การที่เราเคยเกลียดคนนั้นเราก็ ไม่เกลียดเขา ทำใจให้ไม่ได้ถึงกับรักแต่เป็นมิตรกับเขา ความอิสระก็เกิดกับเราเองนะ ไม่ใช่เขาอิสระเนี่ยนะเรานี่อิสระทั้งหลายเราเป็นผู้มีความสุขทั้งหลาย ดังนั้นก็ฝากทั้งหลายเอาไว้เนาะทีนี้เราจะได้มาแผ่เมตตาพร้อมกันนะ วันนี้เราจะแผ่เมตตาไปให้อาม่าแดงดีมานะ ให้อาม่า จะได้ไปในโลกอื่นที่อยู่เนี่ยไม่ได้กินข้าวกินน้ำเหมือนเรานะอาศัยบุญกุศลนะแต่อาม่าก็ทำบุญเยอะละแต่เราก็แผ่เมตตาไปให้อีกรอบหนึ่งนะท่านจะได้มีบุญมากขึ้นเหมือนคนก็รวยอยู่แล้ว แต่เราก็แผ่เราก็ให้อีกจะได้มีเยอะนะ เหมือนอาม่าบุญก็มากแล้วก็แผ่ให้อีกจะได้มีมากขึ้นมากขึ้นนะเขาเรียกว่ามีเมตตาจิตต่อกันนะ หน้า62นะ62หนังสือเล่มใหญ่นะ หันธรรมยังติโลพุทธากันดาปัจฉิมาคาทายโยภนวมาเส อาดาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจะเม เปตานังดาขินังดัชชาบุเปกตามนุสรัง บุคคลมาระลึกถึงอุปการะอันได้ทำให้แก่ตนในการก่อนว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเราดังนี้ก็ควรให้ทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว นาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนา การร้องไห้การเศร้าโศกหรือการร่ำไรลำพันธ์อย่างอื่นก็ดีบุคคลไม่ควรทำทีเดียวนาตังเปตานามัทายาเพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้วเอวังติพันติยาตโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น อายัญจะโคดาขินาดินนา ก็ทักษิณานุปทานนี้แล อันท่านให้แล้วสังคัมหิสุปฏิทิตา ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ดีคารตังหิตายัสสาทานาโสอุปกัมปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลนานตามฐานะ โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต ญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้ว เปตานาปูชาจักตาอุราราและบูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว พาลัญจาภิกขุนามนุปดินนัง กำลังแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วย ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ บุญอันไม่น้อยท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้แล เปิดไปหน้าสองนะ
เล่มเล็ก
เล่มเล็กนะครับ ใครท่องได้ก็ท่องเลยนะไม่ได้ก็ดูตามนะ ส่วนมีคาถาเพิ่มหลวงพี่เคยส่งให้แล้วก็แผ่นเล็กๆนะ อันนี้ก็ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยนะอาจจะมีเพิ่มบ้าง ถ้าท่องได้ก็ท่องท่องไม่ได้ก็ ค่อยไปท่องเอาทีหลังเนาะ นะมะพะทะยานะมะอะอุนะมะพะทะนะมันตันตะติโต นะโมโตตะตันตินะมันตันตตินาชาลีติจิเจรุนิทุสานะโส อิสวาสุสุสวาอิเตชะสุเนมะภูจนาวิเว นามาอัจฉะอุรังอังคุมุนะอุอายุยะ นามาสัจเจนะเมสัจจะวะนะโมโหตุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยามีอุมีโอมอุปุทลุปัญญาพุทธรูปปะเอหิมะมะ โอมปุปุทรุปัญญาพุทธรูปปะเอหิมะมะโอมปุปุทรุปัญญาพุทธรูปปะเอหิมะมะ นะโมนะมีที่จอดนะปัดตลอดนะโมนะโม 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 พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะ พุทธานุภาพธัมมานุภาพสังฆานุภาพนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียาเอ็นดูอ้าวพากันแผ่เมตตานะ